สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมสมพรชาวบางน้อยนะครับ หรือโจ้สะใจจังนะครับ เป็นแอดมินเพจโจ้สะใจจังรวมถึงเป็นแอดมินกลุ่ม รถยนต์มือสองราคาถูกไม่เกิน 40,000นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอสมาภัยเพื่อนๆนะฮะในเว็บไซต์ TikTok ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอรบกวนเวลากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะที่ 9 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 นะฮะกับช่วงเวลาดีๆครับ ตอนนี้ก็ 7:27 นาทีวันนี้ผมมีรถยนต์ดีๆ 1 คันครับ เป็น Volvo นะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง 3 ท่านด้วยนะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดทักทายพูดคุยรวมถึงเคาะหัวใจให้ผมและทีมงานด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนอะสำหรับวันนี้ผมมีรถยนต์ดีๆ สภาพนางฟ้ามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ถ้าสามารถแชร์ได้ ช่วยผมแชร์ด้วยนะฮะ ขอขอบพระคุณมากๆ นี่เลยฮะ เริ่มต้นกันที่รูปลักษณ์ภายนอกครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อฮะ รถคันนี้สีสันสวยรอบคันนะฮะประมาณ 95% บวกๆเลยนะฮะ นี่เลยฮะ Volvo S70 นะครับ คันนี้ผมทดสอบขับมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะ มาที่จังหวัดพิจิตรนะฮะ ไม่น่าเชื่อครับ เติมน้ำมัน 600 บาท ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะฮะ เครื่องยนต์ใหญ่มันก็อาจจะเร่งรีบ เวลาที่เราเร่งรีบต้องการความเร็วในการใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยก็ตอบสนองได้ดีนะฮะในระดับความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเป็นความเร็วที่กำลังดีและประหยัดนะฮะสำหรับ Volvo คันนี้ ถ้าเกิน 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะกินหน่อยนะฮะสำหรับ Volvo S70 เพื่อนๆดูครับ สีสันสวยมากนะฮะไม่ทราบว่าเพื่อนๆดูชัดเจนหรือเปล่าทั้ง 19 ท่านนะฮะขออนุญาตเคาะหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันกับพวกเราทีมงานโจ้สะใจจังครับให้ดูรอบคันกันก่อนนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆในเว็บไซต์ TikTok ทุกคนทุกท่านนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดทักทายพูดคุยรวมถึงถ้าแชร์ได้ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เคาะหัวใจ Volvo S70 นะฮะเครื่องยนต์ 2.3T แต่ว่าในเล่มทะเบียนเนี่ยนะฮะเขาลงเป็น 2.4 นะครับเพื่อนๆแต่ว่าประหยัดน้ำมันฮะอันนี้รับประกันแน่นอนนะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะฮะเพื่อนๆระบบไฟใช้ได้ครบคือบอดี้ตัวถังเนี่ยคือสวยเลยนะฮะทั้งเรื่องของบอดี้ตัวถังและสีสันสวยมากขอบคุณนะฮะสำหรับทั้ง 61 ท่านโหเยอะมากฮะเยอะกว่า เน็ตไอดอลบางท่านเลยเนาะสำหรับช่วงเช้านี้วันอาทิตย์วันหยุดวันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่เลยนะฮะ78 ท่าน 84 ท่านแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ TikTok นะครับนะฮะ 95 ท่าน 103 ท่านครับขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชม Volvo S70 ใครที่อยากจะได้รถหรูๆในอดีตครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีวันนั้นนะฮะวันที่เป็นป้ายแดงอยู่นะฮะผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆหลายคนอาจอยากจะได้แต่วันนั้นเงินยังไม่มากพอวันนี้ผมนำกลับมาให้ทุกคนได้มีโอกาสเป็นเจ้าของในราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่เลยฮะ Volvo S70 นะฮะภายนอกสวยเลยฮะบอดี้ตัวถังรถไม่เคยชนหนักสีสันบางเดิมทั้งคันนะฮะเจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะฮะใครที่อยากได้รถหรูสมรรถนะรถล้านกว่าบาทนะครับผมไม่แน่ใจเนอะแล้วไม่145ท่านนะครับสำหรับใน TikTok ขอบพระคุณมากๆนะฮะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้144ท่านนะครับขอบพระคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวให้น้องมังสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนฟังเสียงกันตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อภายในฮะเป็นหนังนะครับเพื่อนๆนี่เลย สุดยอดนะครับของรถนะฮะ ขออนุญาตกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามานะครับผมช่องของผมนะฮะโจ้สะใจจังจะรีวิวรถแบบสดๆแบบนี้ทุกวันนะฮะในเว็บไซต์ Facebook เว็บไซต์ YouTube นะก็จะมีฮะหาติดตามได้เลยนะตอนนี้เหลือรถอยู่2คันนะครับมี Volvo คันนี้นะที่ผมภูมิใจและอยากจะให้เพื่อนๆนะฮะได้พิจารณากันนะครับเพื่อนๆดูความสวยงามความสมบูรณ์นะฮะคันนี้นะครับ รถหรูนะฮะสมรรถนะคันละล้านรถคันนี้ปี 2001 นะครับเพื่อนๆกับราคาไม่ถึงแสนนะฮะเพื่อนๆดูภายในครับเป็นเบาะหนังสวยๆเลยระบบไฟใช้ได้ครบทั้งหมดเกียร์ออโต้นิ่มๆเลยคันนี้เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะฮะประหยัดน้ำมันระบบ เรือนไมล์นะปัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกจความเร็วเกจความร้อนเกจวัดรอบเกจน้ำมันนะฮะใช้งานได้ครบระบบไฟติดครบทั้งหมดนะฮะเบาะไฟฟ้าปรับได้ทำงานปกติเลยนะครับ
อันนี้ก็ติดครบหมด
ติดครบหมดนะฮะเพื่อนๆสัญญาณเตือนเข็มขัดนิรภัยถ้าเราไม่สวมก็จะร้องเตือนแบบนี้ตลอดเวลานะฮะรถสวยพร้อมใช้ครับเพื่อนๆนะตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยนะฮะบอดี้สวยทั้งคันครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับเพื่อนๆนะ
มีเตือน belt ไม่รัด belt
ใครที่สนใจเนาะติดตามต่อได้เลยทางเว็บไซต์ Facebook นะฮะสมพรชาวบางน้อยนะหรือโจ้สะใจจังนะในเพจนะครับเพื่อนๆนี่เลยฮะไฟหน้าติดชัดสว่าง รถติดฟิล์มเรียบร้อยฮะ เช่นเคยครับกับผมโจ้สะใจจังนะฮะ เครื่องดีเกียร์สมบูรณ์แอร์เย็นภาษีพรบต้องไม่ขาด4 step การขายรถของผมเน้นแค่4ข้อคือเน้นเครื่องต้องดีเท่านั้นเกียร์ต้องสมบูรณ์ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ต้องเข้าชิดไม่หลุดไม่หอนถ้าเป็นเกียร์ออโต้ต้องเปลี่ยนครบไม่กระตุกระบบแอร์ต้องเย็นนะไม่มีคำว่าเย็นน้อยหน่อยนะฮะเอาไปเติมน้ำยาแอร์เดี๋ยวเย็นเองไม่ใช่ฮะสำหรับตัวผมเองขายรถแอร์ต้องเย็นจนหนาวนะฮะ แอร์ต้องเย็นจนหนาวนะครับเพื่อนๆและ4เล่มเอกสารต้องครบภาษีพรบต้องไม่ขาดนี่เพื่อนๆดูห้องเครื่อง ไม่ได้ล้างนะครับให้ดูความสดๆเลย คานหน้าเดิมแก้มเดิม รถไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักนะฮะสำหรับ Volvo S70 คันนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเครื่องยนต์5สูบนะครับ ตัวนี้ขับหลังนะฮะ ขับหลังหรือขับหน้า น่าจะขับหน้านะพี่ว่า ขับหน้านะฮะจะประหยัดน้ำมันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรถนะฮะที่ตอบโจทย์เรื่องความเร็วนะฮะแล้วก็ ภูมิฐานการขับขี่นุ่มสบายได้สมรรถนะรถคันละล้านนะครับคุณเจี๊ยบนะฮะบอกว่าราคาครับคันนี้ราคาอาจจะ สูงหน่อยนะฮะราคา 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทกับรถปี 2000 แล้วดิสเบรก4ล้อตัวท็อปนะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก นะครับคันนี้ระบบเบรก ABS นะฮะถุงลมนิรภัยนะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์รับประกันให้นะฮะไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องอะไหล่การซ่อมบำรุงเรามีอะไหล่สำรองให้เพื่อนๆเลยถ้าซื้อไปแล้วรถเกิดมีปัญหาเปลี่ยนนะเป็นปี2ปีใช้ไปตรงนี้เสียตรงนั้นชำรุดอยากจะเปลี่ยนอะไรนะฮะเรามีให้ทุกชิ้นนะครับผมการันตีตรงจุดนี้อยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อรถนะฮะจะเป็นรถยุโรปแบบนี้ก็มีอะไหล่สำรองให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อรถญี่ปุ่นรถยุโรปนะฮะหรืออเมริกันนะฮะรถทุกคันของเราจะมีอะไหล่รองรับนะทุกคันเพราะการที่เรานำรถเข้ามาขายเราจะต้องเตรียมอะไหล่ไว้สำหรับการซ่อมบำรุงด้วยนะครับเพื่อนๆรถสวยฮะดูด้านท้ายหน่อย นะครับ <coughs> ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะครับสำหรับคนที่เคาะหัวใจนะครับขอให้สวยขอให้รวยขอให้หล่อนี่ฮะด้านท้ายนะครับไม่เคยชนนะครับเพื่อนๆคันนี้นะฮะนี่เลยนะด้านท้ายไม่เคยถูกชนนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของห้องเครื่องนะเครื่องด้านท้ายนะฮะอันนี้เป็นเครื่องเล่นนะฮะเป็นเครื่องเล่นของ Volvo เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเปิดยังไงน้องมัง ปุ่มเขียวนะครับ นี่ฮะใส่แผ่นซีดีนะฮะเพื่อนๆนี่เลยใส่แผ่นซีดีได้6แผ่นนะครับเพื่อนๆใส่แผ่นซีดีได้เพลงมีฟังนะครับสำหรับเครื่องเล่นสมัยแต่ก่อนนะฮะนี่เลยนะครับเพื่อนๆใส่ได้6แผ่นใช้งานได้ปกตินะฮะสำหรับเครื่องเสียงนะการขับขี่เดินทางไกลนะเพิ่มความอรรถรสในการเดินทางเพิ่มความสุขในการเดินทางนะขับรถแบบนี้นะถามน้องมังฮะเข้าด่านนะฮะเจ้าที่ตำรวจไม่ยุ่งนะครับเพื่อนๆนะฮะเบิร์นหน้าหนีเพราะรถหรูคนธรรมดาไม่สามารถที่จะซื้อขับได้เนอะนะฮะรถราคาหลายล้านตอนที่เป็นป้ายแดงนะครับนะฮะล้ออะไหล่มีครบไหมน้องมังนะฮะเดี๋ยวให้ดูล้ออะไหล่หน่อยเนอะนะครับคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีงบประมาณหารถไว้ใช้งานอยู่พอดีและอยากจะได้รถหรูๆนะฮะ
ขึ้นมาดูได้เลย มีทุกช่อง โปรยังออก
ของเดิมหมดนะฮะตรงนี้นะรถไม่เคยติดแก๊สนะฮะสำหรับ Volvo S70 นี่ล้ออะไหล่เดิมๆนะจากโรงงาน
<coughs> แม่แรงบล็อกครบ
นะ มีบล็อกมีแม่แรงมีที่ถอดล้อให้เราครบเลยด้านหลังไม่มีผุเจ้าของเดิมรักษาอย่างดีนะสำหรับ Volvo S70 คันนี้สวัสดีทั้ง144ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมแวะเวียนกันเข้ามานะขออนุญาตเคาะหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันกับพวกเรานะเรามีรถรีวิวทุกวันนะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆฮะเดี๋ยวติดตามต่อใน Facebook นะฮะ ปิดก่อนแล้วเปิดใหม่คือมันมีโช้คนะฮะตัวนี้นะเนี่ยฮะมันก็จะขึ้นเองของมันแบบนี้เลยนะนี่คือความล้ำยุคทันสมัยในยุคนั้นนะยุคปี 2000 รถคันนี้22 ปีฮะ21 22 ปีละแต่ ระบบนะเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยได้ใส่ลงไปนะฮะคันนี้น่าจะมี2ล้านตอนเป็นป้ายแดงนะครับวันนี้ใครที่มีงบประมาณไม่ถึงแสนเลยนะสามารถติดต่อซื้อได้เลยนะสำหรับ Volvo S70 ช่วงล่างเป็นไงบ้างน้องมังขับมาจากกรุงเทพ ช่วงล่างนิ่ม
นิ่มดีไม่มีเสียงเลย
ช่วงล่างนิ่มดีและไม่มีเสียงฮะเข้าโค้งนิ่มๆเลยนี่คือ
ยาง เขาก็เปลี่ยนมาให้ใหม่
ยางใหม่และล้อแม็กนะยางเป็นของ Bridgestone นะฮะ Bridgestone
ช่วงล่างเขาเก็บมาให้หมด
Ecopia นะฮะยาง Bridgestone Ecopia นะฮะซึ่งเป็น แม็ก5ก้านนะครับ2 4 6ก้าน5รูนะครับเพื่อนๆดิสเบรก4ล้อนะฮะคันนี้สมรรถนะสูงฮะใครที่ชอบรถหรูสมรรถนะสูงนะ
ไม่กินน้ำมัน
แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะเครื่องยนต์ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะฮะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ คือหรูมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะนายอำเภอปลัดนะครับหรือข้าราชการคนไหนนะอดีตข้าราชการท่านใดฮะอยากจะหารถหรูๆในวันนั้นเราอาจจะยังมีเงินไม่มากพอนะฮะวันนี้ผมนำกลับมาให้ทุกคนได้มีโอกาสเป็นเจ้าของร่วมกันเป็นเจ้าของเท่าๆกันเกียร์ออโต้สมบูรณ์มากครับข้างในเป็นลายไม้รถดูแลรักษาอย่างดีฮะเจ้าของดูแลรักษาอย่างดีเพิ่งจะวิ่งไป 200,000 กว่ากิโลฮะเพื่อนๆนะครับรถปี 2000 รถปี 2001 นะครับเพื่อนๆคันนี้นะฮะใครที่ต้องการใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของใครอยากจะครอบครองกับราคาเพียง 99,000 บาทราคาต่อรองได้รถทุกคันพร้อมขับส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจนะครับก็สามารถทิ้งเบอร์โทรหรือไม่ก็ทักข้อความหาผมได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้ด้านหน้านี้เป็นซีดีใช่ไหมน้องมัง
ใช่ซีดีได้
เป็นแผ่นซีดีนะครับแล้วก็มีเทปนะฮะ
เทปก็ติดมีปรับเบสปรับเสียงกลางปรับนี่ได้หมดเลย
ตรงนี้ปรับเสียงกลางปรับเสียงเบสได้
ปรับขึ้นปรับลง
นะครับแล้วก็ตรงเก๊ะนะครับมีเก๊ะอะไรบ้างน้องมังลองชักออกมาดู นี้ช่องเก็บเหรียญไหม
นี่ช่องเก็บไอ้นี่
ช่องเก็บเหรียญช่องเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆ
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับเพื่อนๆลายไม้สวยๆเลย
ชึบ
นะฮะและด้านล่างก็
ที่เก็บเหรียญอยู่นี่
ที่เก็บเหรียญนะฮะที่จุดบุหรี่นะฮะแล้วก็
ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วสำหรับ คนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนาะนะฮะนี่เลยหรูๆ เก๊ะเป็นไงเก๊ะเปิดได้
ชึบ
มี2ชั้นนะฮะเนี่ยฮะมี2ชั้นนะครับตรงนี้จะเป็นสักหลาดอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆเป็นสักหลาดอันนี้คืออะไรแล้วมันต้องเปิดได้อีกช่องนึงไหมน้อง
ช่องเดียว
ได้แค่นี้เหรอนี่อะไร
ซุกเงิน
ซุกเงินเมีย นะครับเนี่ยมันทำไมมี2ช่องอ่ะมีตรงนี้ด้วยอ่ะ
นี่ครับ ไอ้ตรงนี้
อ๋อแก้วนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ที่จุดบุหรี่แล้วก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะฮะแล้วก็ที่เก็บเหรียญยังมีตรงนี้อีกหน่อยนึงอ๋อที่เขี่ยบุหรี่นะครับเพื่อนๆสำหรับ คนที่จะสูบบุหรี่ในรถก็เขี่ยบุหรี่ได้พื้นพรมต่างๆเนี่ยยังสมบูรณ์เนี่ยหลังกุหลังคาสวยๆเลยคาน A ฮะเสา A ครับเพื่อนๆด้านซ้ายนี่คือใสๆไม่เคยแกะเสา A ด้านขวาก็ใสๆเลยสวัสดีทั้ง190ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆขอกำลังใจโดยการเคาะหัวใจให้ผมคนละ1ครั้งด้วยนะฮะคุณสมพรบอกว่าสวยมากเลยค่ะขอบพระคุณมากๆฮะติดตามผู้จัดแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคุณหนึ่งนะขอบพระคุณมากๆนะครับจะไม่พลาดทุกคลิปเลยเพื่อนๆคิดดูครับรถคันนี้ Volvo S70 ปี 2000 ฮะราคาไม่ถึงแสนกับสมรรถนะรถราคา2ล้านกว่าบาทนะฮะเพื่อนๆดู
ถ้าได้ขับแล้วจะติดใจ
ถ้าได้ลองขับคันนี้รับรองว่าเพื่อนๆติดใจแน่นอนนี่ฮะอันนี้เป็นผู้โดยสารนะฮะสำหรับผู้บริหารเลยนะที่พักแขนมี นะครับนะฮะนี่เลยนะฮะ250ท่านขอบพระคุณมากๆหรูจริงฮะสำหรับคันนี้สายบงสายเบลมีให้ครบนะฮะคันนี้ราคาตอนนี้ราคาไม่ถึงแสนนะครับเพื่อนๆนะฮะคนไหนที่หารถไว้ใช้งานมีงบประมาณอยู่พอดีอยากจะขับรถที่มีความปลอดภัยนะฮะสังเกตครับเพื่อนๆที่มีเงินนะฮะหรือเป็นคนเป็นผู้บริหารเป็นคนรวยเขาจะใช้รถหรูๆแบบนี้เพราะหนึ่งฮะการขับขี่วันใดวันหนึ่งดวงไม่ดีเกิดอุบัติเหตุนะฮะมันก็ save ชีวิตของเราเพื่อนๆดูเสาบีฮะหนาๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะฮะนี่เลยนะฮะ และความแข็งแกร่งของรถนะฮะความปลอดภัยแน่นอนเกิดการเฉี่ยวชนหรือประสบอุบัติเหตุนะคนขับรวมถึงผู้โดยสารเนี่ยจะได้รับการ save อย่างดีจากรถนะฮะวอลโว่เพื่อนๆก็รู้อยู่ฮะสมรรถนะความปลอดภัยนี่เป็นที่หนึ่งนะฮะเป็นที่หนึ่งเลยสำหรับความปลอดภัยทั้ง body โครงสร้างตัวถังคัสซีต่างๆพวกนี้จะแข็งแกร่งนะฮะคนที่ขับรถรุ่นนี้ก็จะปลอดภัยไปในตัวนะฮะเพื่อนๆไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับขอบพระคุณนะฮะสำหรับ คุณบอยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆคนไหนสนใจนะครับสามารถทิ้งเบอร์โทรไฟตรงนี้ก็มีประโยชน์นะฮะบางคนบอกว่าเป็นการเตือนสำหรับรถที่วิ่งมาแต่ยามค่ำคืนนะไฟดวงนี้นะฮะไฟดวงนี้มันจะส่องสว่างให้กับพื้นที่ด้านล่างเวลาที่เราจะลงจากรถนะฮะอาจจะมีพื้นดินเฉอะแฉะนะครับหรือมีสัตว์มีพิษอันตรายไฟตรงจุดนี้มันช่วยได้นะครับเพื่อนๆมันช่วยได้รถคันนี้ไม่มีผุนะซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีผุรถยังไม่ได้ล้างนะครับเพื่อนๆ นะฮะไฟจุดนี้ป้องกันคนที่เราเปิดประตูมามีมอไซค์มีอะไรมาอาจจะมาเฉี่ยวชนได้อันนั้นก็คือข้อ1แต่ข้อที่2เนี่ยสำคัญก็คือเป็นการส่องสว่างให้พื้นดินข้างล่างนะฮะเวลาเราลงจากรถเราจะได้เห็นว่ามีสัตว์มีพิษไหมมีที่ดินเฉอะแฉะไหมนะครับตรงนี้ก็คือความสำคัญของไฟ ข้างประตูนะครับตรงจุดนี้จะเป็นที่เปิดฝาท้ายด้านหลังแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดน้ำมันนะครับเพื่อนๆเบาะไฟฟ้าใช้งานได้จริงจังนะครับนะฮะเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกติปรับสูงต่ำปรับเดินหน้าโดยการใช้ไฟฟ้าเท่านั้นนะฮะขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้คนดูเกือบ400แล้วนะฮะขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมเคาะหัวใจให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันผมโจ้สะใจจังหาติดตามผมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook เว็บไซต์ YouTube นะฮะสามารถติดตามผมได้อ่ะมาดูกันที่เครื่องยนต์ฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ย จะมี5สูบนะครับเพื่อนๆแต่ประหยัดมากด้วยความสัตย์จริง600บาทจากกรุงเทพนะฮะมาถึงจังหวัดพิจิตรตัวนี้เป็นเครื่องเดิมนะฮะระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยนะฮะด้านหน้านี่คือเดิมๆเลยเพื่อนๆสังเกตหม้อน้ำนะฮะแล้วก็สายหม้อน้ำอันใหญ่มากนะฮะอันนี้ก็คือการรองรับการระบายความร้อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีทั้ง500ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆฮะขออนุญาตกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่เลยฮะเรื่องสีสันเนี่ย มันเกินเกือบ 100% เนอะ สีสันนี่เกือบ 100% นะเจ้าของ 100% เนอะ น่าจะ 100% เลยอ่ะสีสันคือไม่มีตำหนินะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับส่งต่อให้กับคนที่อยากจะได้รถเดิมๆรถบ้านนะฮะที่เจ้าของเดิมเจ้าของเป็น เจ้าของเนี่ยเป็น ประธานบริษัท ก่อสร้างนะฮะที่ทำเกี่ยวกับ เมนเผาศพปลอดสารพิษนะเจ้าของนะครับและเป็นระดับเศรษฐีเลยและนำส่งรถคันนี้มาให้เราได้ขายนะครับเจ้าของรักมากนะฮะแต่มีรถหลายคันเพราะนั้นคนที่จะได้เป็นเจ้าของคนต่อไปอ่ะโชคดีนะฮะเพราะรถมีเสียงนิดเดียวมีเสียงนิดเดียวหรือว่ามีความชำรุดนิดเดียวเนี่ยเจ้าของนำเข้าศูนย์และเปลี่ยนให้ทันทีไม่ใช่รถที่คนไม่มีกระตังใช้ถ้ารถคนไม่มีตังใช้ก็เดี๋ยวขี่ๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยซ่อมแต่คันนี้ไม่ใช่เป็นรถของคนมีตังเพราะนั้นการดูแลรักษาถึงแน่นอนเข้าศูนย์ตลอดนะครับเพื่อนๆกับราคาเพียง 99,000 บาท 99,000 บาทเพื่อนๆต่อรองได้นะครับที่อื่นจะเป็นอย่างไรหรือราคาเท่าไหร่ผมไม่ทราบได้แต่ของผมเน้น4ข้อครับคือ1เครื่องต้องดีเกียร์ต้องสมบูรณ์ แอร์ต้องเย็นภาษีพรบต้องไม่ขาดอันนี้คือ4 step การขายรถของผมโจ้สะใจจังและทีมงานนะฮะใครที่สนใจนะฮะก็สามารถทักนะครับหรือ กดติดตามนะฮะหรือทิ้งเบอร์โทรผ่านคอมเมนต์นี้เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะราคานี้ไม่แพงนะครับมังปิดฝากระโปรงหน่อยนะครับเพื่อนๆดูฮะ <coughs> ที่ปัดน้ำฝนที่ปัด ไฟเนี่ยใช้งานได้นะครับเพื่อนๆนะคนไหนที่ต้องการโน Volvo S70 นะครับเพื่อนๆรถหรูนะฮะสมรรถนะสูงนะขับขี่นี่เหมือนนั่งอยู่ในออฟฟิศเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงสำหรับคนที่มีงบน้อยอยากได้อรรถรสอยากได้สมรรถนะรถราคาหลายล้านนะฮะคันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่นะฝากเคาะหัวใจฝากกดติดตามผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีรถรีวิวแบบนี้ทุกๆวันนะครับเพื่อนๆกับราคาเบาๆส่วน Honda City นะฮะ Type Z คันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะจาก FC นะฮะจากขอนแก่นนะฮะก็มัดจำมาเรียบร้อยเพื่อนๆดูฮะ City นะฮะ Type Z นะครับเพื่อนๆคันนี้เกียร์ออโต้นะฮะสีสันสวยนะล้อแม็กCE คันนี้ผมจบไป 40,000 บาทครับเพื่อนๆคิดดูแล้วกันดูสภาพนะ 40,000 บาทนะครับ ดูฮะเดิมๆแบบสุดๆนะครับเดิมๆเลยเนี่ย 40,000 บาทนะครับเพื่อนๆ 40,000 บาทที่ลูกค้าจบไปนะฮะรอส่งนะครับสำหรับ Honda City นะฮะนี่เลย เบาะเดิมๆนะฮะเกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยนะฮะสวยมากนะครับเพื่อนๆนะฮะ สวยเลยนะภาษีพรบไม่ขาดนะครับอันนี้ก็คือลูกค้ามัดจำมาจากขอนแก่นนะเดี๋ยวเตรียมส่งให้ที่ขอนแก่นนะฮะสำหรับ Honda City Type Z นะเพื่อนๆคิดดูครับราคา 40,000 ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยต้องมี 6-7 หมื่นเข้าไฟแนนซ์ได้ 80,000 นะฮะสำหรับCity Type Z คันนี้นะฮะผมไปโหลดมานะผมไปโหลดให้ลูกค้าลูกค้าบอกอยากให้โหลดแล้วอยากให้แต่งหล่อให้ผมใส่ล้อCE 28เลย นะฮะใส่ล้อ CE 28สวยๆเลยนะครับนี่ก็คือ Honda City Type Z สีมีตำหนิบ้างเล็กน้อยมากนะฮะสำหรับคันนี้ก็ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะติดจองนะฮะสำหรับลูกค้าจากขอนแก่นก็ขอขอบพระคุณมากๆนะฮะอ่ะนะครับสำหรับ Volvo S70 คันนี้ใครที่อยากจะได้เนาะนะครับก็สามารถทิ้งเบอร์โทรให้ผมเลยวันนี้ผมยังไม่ได้ดอกกุหลาบเลยเนาะใครที่มีดอกกุหลาบ นะให้ผมสักดอกเนอะดอกกุหลาบสวยเลยครับสำหรับคุณสุพรภาษาอังกฤษอ่านผิดขออภัยนะครับแล้วคุณวุฒิบอกน่าสนใจครับขอบพระคุณมากๆยายตุ้มนะฮะบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดียายตุ้มด้วยนะครับนะฮะ นะติดตามผมไว้เลยนะเพิ่งกลายเป็นผู้ชมติดอันดับหนึ่งนะคุณพี่จูนน้ำดีน้ำดันนะครับขอบพระคุณมากๆส่งดอกกุหลาบให้หนึ่งดวงแล้วเราจะไปรับยังไงนะเดี๋ยวขอศึกษาก่อนเนาะคุณวุฒินะครับขอบพระคุณมากฮะที่ติดตามนะครับนะฮะใครที่มีงบประมาณหารถไว้ใช้งานนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เรารับประกันหลังการขายเราดูแลให้นะครับเพื่อนๆขาดอะไรขาดผ้าเบรกขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นก็สามารถติดต่อหาพวกเราได้เลยนะทีมงานโจ้สะใจจังมีหลายช่องทางฮะเว็บไซต์ YouTube ก็มีนะฮะโจ้สะใจจังฝากกดติดตามนะครับ อยู่แถวไหนครับรถทุกคันของผมอยู่จังหวัดพิจิตรขับส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับขับส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะคือล่าสุดนะผมไปส่งรถที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็เกาะพะงันไป2คันนะครับคุณสุพรนะภาษาอังกฤษผมอ่านถูกหรืออ่านผิดต้องขอสมาภัยนะฮะก็นะครับใครสนใจคันนี้ราคารถได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้โอนรถให้ได้เลยก็เราโอนให้ได้เลยนะครับเพื่อนๆรับประกันการโอนนะเอาไปใช้งานแบบจริงจังวันใดวันหนึ่งต้องการที่จะส่งมอบต่อให้เพื่อนๆเดือดร้อนเรื่องเงินทองก็สามารถนำกลับมาขายให้กับผมได้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคนที่ซื้อไปรถทุกคันครับเรารับประกันแล้วก็ดูแลหลังการขายคุณศรีสหกิจสวัสดีค่ะนะครับคุณหนึ่งชาตรีสวัสดีครับสวัสดีคุณหนึ่งชาตรีสวัสดีคุณศรีสหกิจด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดติดตาม สุพลนะฮะผมอ่านถูกเนาะสุพลภาษาอังกฤษนะครับอ่ะนี่เลยฮะ Volvo S70 นะครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานคือรถปี 2000 ละแล้วไม่เคยโดนชนเลยนะรถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุเลยนะครับรอติดตามนะวันนี้มี Mitsu Lancer E-Car 1คัน โตโยต้า3ห่วง1คันนะฮะราคา 30,000 40,000 เพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลว่าราคาจะกี่หมื่นนะรถทุกคันของผมขับขี่ทางไกลได้แน่นอนนะฮะรถนะครับไม่มีคำว่าถูกแพงมีแต่คำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มซื้อไปต้องซ่อมหรือไม่ต้องซ่อมภาษีขาด2ปี3ปีตรงนี้ผมไม่ขายแอร์ไม่เย็นผมไม่ขายนะครับอันนี้ก็คือ4 step การขายรถมือ2ของผมโจ้สะใจจังและก็ทีมงานนะครับ คุณภาษาอังกฤษอีกท่านหนึ่งบอกสวัสดีครับนะฮะลุงหม่ำสวัสดีครับนะฮะอ่ะนะใครที่อยากจะได้เนาะ นะครับใครที่อยากจะได้ Volvo S70 นะครับคันนี้ผมภูมิใจและก็อยากจะส่งมอบให้กับเพื่อนๆจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ขับได้ใช้สำหรับคนที่มีงบประมาณขอบพระคุณสำหรับการกดถูกใจด้วยนะครับนะฮะนี่เลยนะครับสำหรับ Volvo S70 คันนี้นะฮะกระจกไม่มีแตกร้าวฮะกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆดูนะกระจกแท้เดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยนนะฮะรถไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะฮะคันนี้เพื่อนๆดูหลังโครงหลังคาไม่มีตำหนินะฮะใสๆเลยนะฮะกระจกด้านหลังแท้เดิมโรงงานนะครับกระจกด้านหลังแท้เดิมโรงงานนะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับนะฮะ อ่ะน่าจะสามห่วงสวยปะครับโอ้โหรถทุกคันของผมเน้นสภาพเนาะนางฟ้านะฮะเดี๋ยวรอติดตามทักข้อความหรือยังไงดีผมก็ครั้งแรกนะฮะที่มารีวิวผมก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับการรีวิวแล้วเราจะตอบคำถามกันอย่างไรนะฮะก็สามารถกดติดตามแล้วก็ สามารถทักข้อความหาผมได้เนอะนะฮะ น่าจะครบถ้วนแล้วก็คงจะสมบูรณ์เนอะสำหรับเมื่อกี้ลืมแคปหน้าจอไว้นะผู้ชมเยอะนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าการแนะนำรถของผมนะเน้น เขาเรียกว่า เน้นรายงานแบบตรงๆนะฮะเราเป็นพ่อค้านะฮะไฟใช้ไม่ได้เราก็ต้องบอกใช้ไม่ได้ครับเพราะสักวันหนึ่งคนที่เขามาซื้อเขาก็ต้องรู้อยู่ดีว่าไฟใช้ไม่ได้เบรกติดเบรกหมดอะไรพวกนี้นะเรารายงานแบบตรงๆนั่นก็คือฝากพ่อค้าสำหรับพ่อค้ารถยนต์มือสองเราจะต้องกอบกู้สถานการณ์รถมือสองให้กลับมามีความน่าเชื่อถือเหมือนเดิมเนาะบางคนนะฮะขายแบบส่งๆเนาะพ่อค้าหลายคนเลยขายแบบส่งๆพ่อค้าแม่ค้านะฮะกล้าบอกว่าไมค์ขึ้นครบทั้งที่ไมค์ขึ้นแค่ตัวเดียวก็มีฮะเราก็เคยเจอมาเพราะนั้นนะฮะถ้าเพื่อนๆรับได้เรารายงานไปเลยฮะตรงนี้เสียตรงนี้ชำรุดตรงนี้ไม่ดีนะถ้าเพื่อนๆเขาพร้อมที่จะจบพร้อมที่จะซื้อเขาซื้อแน่แต่ไม่ควรที่จะหมกเม็ดหรือนะฮะการที่จะแบบนะฮะโกหกกันเพราะอย่างน้อยยังไงลูกค้าก็ที่ซื้อไปก็ต้องรู้อยู่ดีนะครับเพื่อนๆอันนี้คือความสัตย์จริงของพวกเราที่จะ รายงานรถนะฮะให้มันตรงเพื่อนๆดูด้านท้ายฮะผมบอกไม่เคยชนก็คือไม่เคยชนนะฮะนี่เลยนะฮะ ด้านท้ายนี่สามารถเข้าไปนั่งได้เลย เจ้าของเดิมรักษามากรถคันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูครับรถไม่เคยชนท้ายเลย ด้านท้ายไม่เคยชนนะครับ เพื่อนๆนะฮะ นี่เลยนะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วก็คงจะสมบูรณ์เนอะสำหรับคลิปนี้กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระอาจารย์จากนครไทยด้วยนะครับ บอกว่าสุดยอดขอบพระคุณมากๆนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนเนอะนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกับผมในเว็บไซต์ YouTube นะฮะช่องของผมเองสมพรชาวบางน้อยเนอะนะหน้า Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวใน TikTok อาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะฮะก็ขอขอบพระคุณสำหรับดอกกุหลาบที่มอบให้นะครับ แล้ววิธีการรับรางวัลนี้ต้องทำอย่างไรบ้างผมไม่แน่ใจเนอะนะฮะน่าสนใจครับ คุณมหารอแห่งสวนป่าทับทิมนะฮะขอบพระคุณมากๆครับนะฮะถ้าสนใจแบบจริงจังก็สามารถทักข้อความหาผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อน ขออวยพรนะให้เพื่อนวันนี้เจอแต่คำว่าโชคดีกันทั้งวันเนอะนะฮะใครที่เพิ่งมาก็สามารถกดติดตามผมได้เนอะคลิปนี้ผมอาจจะบันทึกไว้ให้เพื่อนดูต่อได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะคลิปนี้ผมไปก่อนขอขอบพระคุณมากๆสำหรับเว็บไซต์ TikTok นะฮะที่ผมมาใช้พื้นที่ของท่านในการทำมาหากินโดยส่วนตัวนะขอบพระคุณมากๆสำหรับเว็บไซต์นี้ที่สร้างคนสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงให้กับเพื่อนๆนะฮะหลายๆคนนะฮะราคา 99,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะคุณวุฒินะ ฝากกดติดตามสนใจแบบจริงจังก็ทักข้อความหาผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ